KA-Box นะฮะเดือนละ151ดอลลาร์นะครับกำไรจะอยู่ที่เดือนละประมาณ 4,339 นะครับ ตรงนี้นะแรงก็ขึ้นถึง 1,026 GH แล้วนะครับ ที่บอกแรงขุดมันจะค่อนข้างเสถียรและพุ่งเยอะกว่านิดนึงนะฮะ ถ้าสามารถ buy Bitcoin ขาย Bitcoin นะครับ ก็เปลี่ยนเก็บเป็น Bitcoin ได้นั่นเองนะฮะ สวัสดีครับเจนะ BitcoinMiner นะครับวันนี้นะครับ เราอยู่กับเครื่อง KA-Box นะครับ เป็นเครื่องที่ขนาดกระทัดรัดนะครับ แล้วก็หาที่วางได้ง่ายแล้วก็เสียงเบานะครับ กินไฟเพียง 400 วัตต์นะครับ ให้กำลังขุดถึง 1.18 เทราแฮชนะครับ เดี๋ยวไปดูรายได้ตอนนี้กันนะครับ ว่าตอนนี้รายได้เท่าไหร่นะฮะ ตัวนี้นะครับรายได้ของเขานะ จะอยู่ที่KA-Box นะฮะ เดือนละ151ดอลลาร์นะครับ ค่าไฟ 34.56 นะฮะ เราก็คำนวณนะครับ ก็จะตกอยู่ที่ ต่อเดือนนะครับ เดือนละประมาณ 5,600 นะครับ แล้วค่าไฟนะ 34.56 นะ 37 นะฮะ ก็จะตกอยู่ประมาณเดือนละ 1,200 กว่านะ 1,278 นะครับ เราก็ลบด้วย 1,278 นะ กำไรจะอยู่ที่เดือนละประมาณ 4,339 นะครับ ราคาเครื่อง 80,000 ตอนนี้ทำพิเศษอยู่ที่ 89,000 นะครับ 88,000 นะครับ หารด้วย 4,400 นะครับ ก็จะคืนทุนประมาณ 20 เดือนนะครับ เรามาดูเครื่องกันดีกว่านะครับ เครื่องหน้าตาก็จะประมาณนี้นะฮะ แล้วเราก็จะเสียบสายแลนเข้าไป จึงมีระบบ Wi-Fi นะครับกับแลนนะ ถ้า Wi-Fi เนี่ยก็เสียบเข้าไปแล้วก็ใช้โปรแกรม Find My Goldshell นะครับ ในการค้นหานะ นี่ Find My Goldshell มาจากไหนนะครับ ดูจากคู่มือได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันก็จะมี URL นะครับให้สแกนนะครับเพื่อเข้า Find My Goldshell นะ ก่อนรันเครื่องนะครับ เราวัดขนาดเครื่องก่อนนะครับ ขนาดเครื่องเนี่ยความ กว้างนะครับอยู่ที่ 15.5 เซน ความสูงนะครับ 20 เซนนะฮะ แล้วก็ ถ้ารวมเสาเนี่ยก็ประมาณ 18 เซนนะครับ ความสูง 20 เซนนะฮะ ความหนานะครับ ความหนาอยู่ที่ 10 เซนนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ไม่ใหญ่มากนะครับ ตัวเครื่องนี้ค่อนข้างเล็กนะ ราคาก็น่ารักนะครับ 80,000 กว่า นะครับ เดี๋ยวเราจะลอง test เครื่องนี้กันนะครับว่าการทำงานเป็นยังไงนะครับแต่ผมขอ ใช้ไฟ จากตัวของ Power supply ตัวนี้ก็จะแถม Power supply ของ Bitmain ให้นะครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็น Power supply Server นะครับ เดี๋ยว ดูให้อีกทีหนึ่งนะครับ แต่เนื่องด้วยโรงงานนะครับ บางที่ซื้อมาก็จะไม่ได้แถม Power supply นะ แต่ราคาเรารวม Power supply แล้วก็แถม Power supply ให้ นะ หลังเราจะเสียบแลนเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เสียบไฟ อันนี้ใช้ไฟจากตัวคอม ของเรานะฮะ ตัวเครื่องนะครับจะใช้ตัวสายนะ 6 พิน 2 หัวนะครับ ซึ่งพอเสียบเข้าไปแล้วเนี่ย เครื่องก็จะเริ่ม run นะครับ เดี๋ยวเราใช้ตัวโปรแกรมนะฮะของ Goldshell นะครับในการดูนะฮะ ก็คือ Find My Goldshell นั่นเองนะ Find My Miner นะ พอเข้า Find My Miner ปุ๊บเนี่ย เครื่องมันก็จะขึ้น IP มาเลย แล้วก็พร้อมกับตัว Setting นะครับ เดี๋ยวขออภัย เอาใหม่นะ ไปที่ Find My Miner นะครับ ถ้าเข้าไม่ได้ก็ส่ง มาขอลิงก์ได้นะครับเข้ามาเสร็จปุ๊บนะ ก็จะขึ้นรุ่นนะครับ KA-Box นะครับ แล้วก็ IP address นะครับ แล้วก็ เวลา uptime นะฮะ แล้วก็ setting ก็คือเข้าไปตั้งค่าเครื่องนะครับ ตัวนี้ให้เราเปลี่ยน password นะเปลี่ยน ตัวของภาษาเป็นอังกฤษนะครับ ตอนนี้เครื่องยังไม่ทำงานนะ เราสามารถใส่ที่ pool setting นะ เพื่อใส่ pool ใหม่นะครับ ให้มันทำงาน ตอนนี้เรายัง add pool ไม่ได้นะครับ เราก็จะ unlock ก่อนนะ ถึงจะ add ได้ ด้วย password 1 ถึง 9 นะครับ ที่เขาใส่มานั่นแหละนะครับ พอ unblock ปุ๊บเนี่ย มันก็จะใส่ pool ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะลอง NiceHash นะครับ แล้วก็ viabtc อ่ะ เดี๋ยวเราลอง NiceHash ก่อนนะ NiceHash เนี่ย บาง miner ก็ไม่สามารถขุดได้นะครับ เราก็เลือกตัว NiceHash มานะ แล้วก็เลือกเป็น Heavy เป็น Algorithm ของ Kaspa นะฮะ Heavy Hash นะฮะ กด generate ขออภัยผิดนะครับ ใน URL จะเป็นนี้นะฮะ URL นะครับ ใช้ตัวที่เป็น TCP นะครับ TCP ใช่ไหม แล้วก็ไปใส่นะครับ ตัวเครื่อง ตัวนี้เราก็ add เข้าไปนะครับ ใส่ Kaspa ตัว password ใส่ x นะฮะ ตัว NiceHash name นะครับ ให้ล็อกอิน NiceHash ก่อนนะฮะ เพื่อไปเอาตัวของ NiceHash หลังจากเราล็อกอินเรียบร้อยนะครับ ก็มาที่ mining address นะฮะ เดี๋ยวเราจะลองใส่ wallet NiceHash เข้าไปนะครับ ใส่ wallet NiceHash เสร็จนะครับ เราก็ใส่ชื่อเครื่องนะฮะ KA-Box นะครับ แล้วก็ save นั่นเองนะครับ ก็ย้าย KA-Box ไปไว้ด้านบนนะครับ แล้วเดี๋ยวรอเครื่องรันดูนะครับ เครื่องมีอะไรบ้างนะครับ หน้าแรกเลยนะ ก็เป็น status การทำงานของเครื่องนะครับ นี่แรงขุดมันก็ขึ้นไปถึง1,000กว่า GH นะฮะ รอบพัดลมเนี่ย1,900 รอบนะครับ ก็เสียงไม่ดังนะครับ Hardware error เกิดขึ้นได้เป็นปกตินะฮะ มันอาจจะเกิดได้นะในชิปนะครับ ตัว reject rate 0%นะครับ ตัว hash mode นะฮะ ตัวการรันนะครับ อุณหภูมิ 39 องศาเนี่ยนะคือตอนนี้ 1.17 นะฮะ GH นะครับ ตอนนี้ก็มีขึ้นลงบ้างนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Goldshell KA-Box นะครับ ฮาร์ดแวร์นะครับ ส่วนอีกอันนี้ก็เป็น miner ในการขุดนะแสดงว่าตอนนี้นะเราขุดใส่ใน hash ได้นะครับ เดี๋ยวรอดูว่ามันขึ้นใน NiceHash ไหมนะ System เนี่ย อย่างที่บอกคือสามารถใช้ Wi-Fi ได้นะครับ มี 2 แบบนะครับ ก็คือเราจะต่อผ่าน Wi-Fi เลยนะ ตั้งแต่เครื่องมาถึงเราก็ต้องค้นหา Wi-Fi เครื่องนะครับ แล้วก็เข้าไปใน Wi-Fi เครื่องนะฮะ ตัว System นะฮะ ก็จะเป็นกระบวนการนะครับในการเซต IP นะฮะ แล้วก็สามารถ Connect Wi-Fi ได้นะครับ เราก็คลิก Connect Wi-Fi นะครับ แล้วก็กด Connect นะครับ แล้วก็ใส่รหัส Password นะครับ ในการเข้า Wi-Fi ตัวที่เราใช้นะฮะ เราก็ใส่เข้าไปนะฮะ ใส่เสร็จก็โอเคนะครับ ถ้ามัน Connect ได้มันก็จะขึ้น Connect นะครับ ต้องกด Connect อีกทีหนึ่งนะฮะ ถ้ามัน Connect ได้มันก็จะขึ้น Connect แบบนี้นะครับ ก็คือแสดงว่า Connect ได้นะฮะ แล้วก็ถ้าปิดก็ Disconnect นะครับ แค่นี้เองนะฮะ อันนี้ก็คือการเชื่อม Wi-Fi แบบง่ายๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะเชื่อม Wi-Fi แบบไม่ต้องใช้ LAN นะครับ เราก็ต้องเข้าไปที่ตัวของ Wi-Fi ของมือถือนะครับ แล้วก็หาตัวที่ชื่อว่า Goldshell นะ ชื่อว่า Goldshell นะครับ พอเจอตัว Goldshell เนี่ยเราก็เชื่อมต่อได้เลยนะฮะ ก็เชื่อมต่อเสร็จแล้ว เราก็เข้า IP address นะครับ เพื่อที่จะ มาตั้งค่าเหมือนกันนะ มาตั้งค่าตัวของ Wi-Fi นะครับ ให้มันเชื่อม Wi-Fi ได้ แต่ถ้าง่ายสุดก็เข้าผ่าน LAN นะฮะ แล้วถ้าเกิดใครถามว่าแล้วถ้าเกิดอยากใช้ตัวแอปของ Goldshell ล่ะ จะทำยังไงนะครับ แอปของ Goldshell ตัวนี้นะฮะ เราต้องมีตัวของ Account ก่อนนะ ไปสมัครสมาชิกก่อนนะ แล้วก็ สามารถ generate นะครับตัวของ ค่านะครับของ เครื่องได้ทำไงเดี๋ยวไปดูนะครับ ก็คือ เราไปที่ Support นะ เสร็จแล้วเราก็คลิกตรง ตัว Monitor เขาเรียกว่า Hub Platform นะฮะ ก็จะล็อกอินสู่ Hub Platform นะครับ ต้องสมัครสมาชิกให้เสร็จก่อนนะ พอสมัครเข้ามาตรงนี้ปุ๊บเนี่ย เราก็จะยังไม่เห็นเครื่องทำงานนะครับ ไม่เห็นเครื่องตัวของ KA Box เข้ามานะครับ มีแต่ KD Box เราไปที่ตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ ไปที่ System นะฮะ เลื่อนลงมา Enable Control นะครับ Cloud Control ก็สามารถควบคุมผ่าน Cloud ได้ แล้วกลับมาที่ตัวนี้นะครับ มาที่ตัวของAccount Setting นะฮะ จะมีตัวของ Key นะครับ ที่จะควบคุมผ่าน Cloud นะฮะกด Copy นะครับ ไปใส่ที่เครื่องนะ ไปใส่ที่เครื่องที่เราเซตไว้นะฮะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด Apply นะฮะ เครื่องก็จะ อัปเดตนะครับ ข้อมูลไปที่ตัวของCloud หรือแอปเราด้วยนะครับ ในการมอนิเตอร์ และมอนิเตอร์อีกที่หนึ่งก็คือผ่าน NiceHash นะฮะ ตอนนี้ขุดผ่าน NiceHash นะเข้ามานะฮะ ก็ และขุดขึ้นมา 240 GH นะฮะค่อยๆขึ้นนะ ก็เดี๋ยวลองขุดสักพักหนึ่งนะครับว่า แรงขุดจะไปที่เท่าไหร่นะ ถ้ามันขึ้นถึง ตรงนี้นะแรงขุด ตรงนี้ก็ขึ้นถึง 1,026 GH แล้วนะครับ 1,100นะฮะ ก็จะได้วัน160นะใน NiceHash นะครับ คูณด้วย 30 วันนะฮะ จะอยู่ที่ 4,800 นะครับ ในตอนนี้นะ ก็เดี๋ยวรอแรงขุดอีกนิดหนึ่งนะฮะ ตอนนี้แรงขุดก็ขึ้นมาเกือบ 1.1 นะฮะ ที่เครื่องเนี่ยตอนนี้ เรารันมาสักพักแล้วนะ ก็ ไปดูที่ตั้งค่าเครื่องนะครับ หน้า home นะ แรงขุดตอนนี้ 1.177 นะครับ Hardware Error ก็ลดลงไป 0.72%แล้ว ก็ถือว่าปกติแล้วนะครับรอบพัดลม 2,200 รอบ เพราะอุณหภูมิสูงขึ้น อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ 82 องศา ก็ถือว่าสูงทีเดียวนะ ถ้าให้ดีก็อาจจะต้องวางในที่ที่เย็นหน่อยนะครับ หรือเร่งรอบพัดลมขึ้นมาหน่อยนะตัวนี้เนี่ยมันจะมีโหมด 2 โหมดนะครับ ก็คือโหมด Hashrate กับ Idle ก็คือไม่ขุดนะ Algorithm ได้ Algorithm เดียวนะฮะ โอเค ขุดใน hash ได้ไม่มีปัญหานะฮะ ขุดเวียก็น่าจะไม่มีปัญหานะครับ ตอนนี้รายได้ขึ้นมาอยู่ที่ 200 ต่อวันนะครับ 200 ต่อวันนะครับ คูณ 37 นะฮะ ก็จะอยู่ที่เดือนละ 7,400 นะ รายได้ใน NiceHash ก็อาจจะสวิงนิดนึงนะครับ แต่การ sync ของ NiceHash เนี่ยอาจจะต้องรอเวลานะครับเนี่ยประมาณนี้นะเดี๋ยวผม add อีก pool ให้ดูนะครับ ก็จะเป็นตัวของ viabtc นะก็ใครสมัคร Via นะแอร์ invite ผมนิดนึงนะฮะ อาจจะได้ส่วนลดนะครับ ใช้ 59078 นะครับ invite ผมนิดนึงนะ ล็อกอินให้เรียบร้อยหลังจากท่านล็อกอิน Via เสร็จแล้วนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างจะมี URL นะครับ เราก็กลับไปที่เครื่อง Kaspa KA-Box นะครับ ตัวนี้นะ เราก็สามารถเพิ่ม pool เข้าไปได้นะ add pool เข้าไปนะฮะ ใส่ Via เข้าไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับใส่ worker name นะครับ worker name ก็ใช้ตัวของเลขตรงด้านขวาบนนะครับ copy นะ เสร็จแล้วก็ใส่ลงไปที่ตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้ใช้ 1 2 3 ก็ได้นะฮะ apply นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับตัว pool ก็อยู่ในนี้ แต่ถ้าจะให้ขุด pool นี้นะครับ ก็ต้องเลื่อนใช้เมาส์เลื่อนเนี่ยขึ้นมาด้านบนนะครับ มันก็จะมาขุดเวียได้นะฮะเอาเวียไปด้านบนนะครับ เครื่องมันก็จะ connect ไปเวียนะฮะ นี่ขึ้นสีเขียวๆคือ connect แล้วนะครับ ประมาณนี้นะค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็สามารถมอนิเตอร์นะครับผ่านตัวของ Cloud นะครับ มันก็จะเห็น Comeback ออนไลน์1เครื่องนะครับ Miner List นะฮะ ก็จะเห็นตัวของเครื่องออนไลน์เป็น KA-Box 1.199 GH นะครับ แล้วก็1เฉลี่ย 1.179 GH นะครับ 50 นาทีนะ แล้วก็รู้ IP address เครื่องด้วยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็สามารถดูพวกค่าต่างๆนะครับ ถ้าเราเลื่อนไปข้างหลังนะครับ ก็จะเช่นเวอร์ชันฟอร์มแวร์แล้วกด Detail นะครับ สามารถดูได้ละเอียดมากนะครับ ถึงขั้นอุณหภูมินะฮะว่ากี่องศานะครับ แล้วก็ตัวฮาร์ดแวร์ทำงาน 99% นะครับ 1.127 รอบพัดลมเท่าไหร่นะฮะ บอกหมดเลยนะฮะ แล้วก็บอกด้วยว่าตอนนี้ใช้ username อะไร ขุด URL ไหนอยู่นะครับ แล้วก็มี pool สำรองอะไรนะครับ ก็คือบอกหมดเลยนะ ขาดการ config อย่างเดียวที่ config ไม่ได้นะฮะ ก็ถือว่า Goldshell ตัวนี้เนี่ย ถือว่าสมบูรณ์ครบหมดเลยนะครับ ในการตั้งค่าต่างๆนะ ก็ใช้งานไม่ยากนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้กับเจ้า Goldshell KA-Box นะครับ ก็น้ำหนักนะครับ ตัวเครื่องก็ประมาณ2กิโลกว่านะฮะ ประมาณนี้เองนะฮะ มีเครื่องไหนที่ยังไม่รีวิวก็จะมารีวิวให้ดูนะครับ ก็ฝากติดตามแล้วก็ฝากสั่งซื้อเราด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีเครื่องมารีวิวเยอะๆนะครับ นี่ตอนนี้แรงขุดก็เข้ามาใน VIA นะครับ นี่ 11 14 GH ละนะฮะ รอสักพักหนึ่งนะครับ 11.9 GH นะฮะ ก็ถือว่าถ้าขุด VIA เนี่ยที่บอกแรงขุดมันจะค่อนข้างเสถียรและพุ่งเยอะกว่านิดนึงนะฮะ กว่า NiceHash นะครับ นี่ 11.9 1.19 แล้วนะครับ GH 1.19 TH นะครับ ก็ถือว่าแรงอยู่นะครับ แต่ NiceHash เนี่ยมันก็ได้เรื่องของเห็นรายได้ real time นะแต่สวิงนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดขุด VIA เนี่ยก็จะค่อนข้างนิ่งนะครับ นิ่งกว่านะ ตอนนี้ 36 GH ละค่อยๆขึ้นนะ ตรงนี้ 89 GH นะครับกราฟเริ่มมานะฮะ ประมาณนี้ หลังจากที่เราขุดเข้า VIA นะฮะตัวของ NiceHash เนี่ยมันก็จะเป็นตัวของเขาเรียกว่าใบในบิตคอยนะฮะ แต่ VIA เนี่ยมันจะเข้ามาเป็นตัว Kaspa ก่อนนะครับ เราก็ต้อง withdraw ออกไปนะ เปิด auto withdraw จะไม่เสียค่าธรรมเนียมนะ ก็จะ auto withdraw ออกไปก็ได้เป็น Kaspa ก็ได้นะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับ เราจะเปลี่ยนเป็น USDT ก็ได้นะ แต่ Auto USDT เนี่ยมันเป็นหมื่นเป็นแสนกว่าเหรียญมันจะยากมากนะฮะ ก็เลยอาจจะต้อง convert นะครับ เป็น USDT เสร็จนะฮะ เรามาดู convert เป็นอะไรได้บ้างนะ Kaspa ก็จะมี USDT อย่างเดียวนะ พอ convert เป็น USDT เสร็จเนี่ย เราจะต้องโอนเองนะครับ โอนเองในการโอนออกนะ ตัวค่าธรรมเนียมเนี่ย ถ้าเกิดเป็นโอนเองเนี่ย 12 ดอลลาร์นะฮะ ก็คือค่อนข้างสูงเลย ก็คือประมาณ 300-400 เลยนะครับ แต่เราก็สามารถโอนเป็น internal user ก็ได้ค่าธรรมเนียม0นะ แล้วก็เป็น CoinEx ก็ได้นะครับ ทีนี้เราเลือก CoinEx เนี่ย เราก็ใส่อีเมลของ CoinEx นะครับ เข้าไปนะครับ แล้วก็กด withdraw มันก็จะโอนค่าต่างๆนะไปที่ เว็บ CoinEx ซึ่งฟรีค่าธรรมเนียมนะ แล้ว CoinEx เนี่ยก็สามารถเทรดไปเป็น Bitcoin ก็ได้นะครับ ถ้าเราอยากเก็บเป็น Bitcoin นะครับ ก็มาเทรดใน CoinEx ได้นะครับ ก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากเข้ามา CoinEx นะครับ มันก็ พอโอนเข้ามาเนี่ย มันก็อยู่ใน ตัวของกระเป๋าเรานะฮะ อยู่ใน Asset นะครับ เราก็สามารถ withdraw ได้นะครับ แล้วก็ ใน withdraw ตรงนี้เนี่ย ถ้า USDT นะครับ เลือกเป็น BP 20 เนี่ย ค่าฟรีจะอยู่ที่แค่ประมาณ 0.06 USDT เท่านั้นนะ หรือไม่ถึง 30 บาทนะ 20 กว่าบาทนะ ก็ถือว่าไม่แพงนะครับ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่จะโอนเงินออกนะฮะ หรือเราจะเก็บเป็น Bitcoin นะครับ ก็ มาเทรดนะฮะ มาเทรดเป็น Bitcoin ได้นะครับ ก็คือไปที่ Market นะครับ ไปที่ Market เสร็จแล้วก็ไปซื้อ Bitcoin นะฮะ นี่ แล้วก็กด Buy Bitcoin ได้เลยนะฮะ ตัวนี้ก็ ถ้าสามารถ buy Bitcoin ขาย Bitcoin นะครับ ก็เปลี่ยนเก็บเป็น Bitcoin ได้นั่นเองนะฮะ ให้ดูอีกนิดนึง ตอนนี้แรงขุดนะครับ 1.18 GH TH พอดีเลยนะครับ 2,400 รอบ เสียงก็จะยังไม่ดังนะครับ อันนี้วางอยู่ใต้โต๊ะนะ เดี๋ยวเราลืมวัดเสียงให้นิดนึงนะครับ ว่าเสียงตอนนี้กี่เดซิเบล เสียงตอนนี้นะครับ จะอยู่ที่ 40 เดซิเบลนะครับ เสียงไม่ดังนะครับ เครื่องรุ่นนี้นะครับ เสียงเบานะ แต่ลมร้อนก็ยังมีนะครับ ก็ต้องระวังเรื่องการระบายลมถ้าเปิดทิ้งไว้ในห้องปิดอย่างเดียวนะ มันอบอ้าวเกินไปเครื่องก็จะเสียได้นะฮะ ก็ต้องมีการระบายความร้อนออกนะ ไม่ว่าเสียงมันจะเบาวางห้องนอนได้ห้องทำงานได้นะ แต่มันร้อนนะครับ ก็ต้องอย่าให้อุณหภูมิตรงนี้ มันเกิน 85 องศานะครับ จะ ทำให้เครื่องมีปัญหาได้นะฮะ ก็ฝากไว้นะครับ สวัสดีครับ ใช้ดูการกินไฟนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะอันนี้มันเป็นการวัดไฟรวมกับ คอมนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยไฟเนี่ยมันจะอยู่ที่ ประมาณ คอมเนี่ยกินอยู่ประมาณ240 วัตต์นะฮะ ก็ตัวนี้กินอยู่ประมาณ420 วัตต์นะครับ ประมาณนี้นะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ไม่ได้กินเกินสเปคไปมากนะครับ ให้ดู มองเห็นไหม ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะ เกี่ยวกับการ test การโอนออกหลังที่เราขุดเสร็จนะฮะ ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกัน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Jay BitcoinMiner อีกครั้งนะครับ วันนี้ลาไปนี้ครับ สวัสดีครับ